แอคเลยโคตร
อ่า อันนี้ไปไง
หล่อจัด
หนูไม่ได้ตั้งอ่ะพอไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องอ่ะคนจะเข้ามาช้า
เหรอครับ
มันต้องตั้งชื่อเวลาไลฟ์
อืม
มันจะมีให้พิมพ์ชื่อ คนจะเข้ามาช้านิดนึง
สบายไหมล่ะเดี๋ยวมาดูแลพี่ชายดี โดนด่าตลอดเลยผมอะ
หยิบน้ำให้เลยเนี่ยติดคอเลยนะน้ำตรงหัวโต๊ะแม่
ปาก
ครับอะไรอย่างครับ
อ่านคอมเมนต์
แม่ก็ยืน
แม่เพลินแม่ดูเพลิน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่อ่านคอมเมนต์อยู่
เราต้องกดดิสใช่ไหมเราต้องกดอันนี้ป่ะ
อะไร
เอ้า
เอาแบบ ขึ้นมาเต็ม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
เขาพูดอะไรนะ
ทุกคนไม่ต้องมาอินเวนต์ลูกฉันทุกคนดูอย่างเดียวพอ โอ้ยเบี้ยวแล้วเนี่ยเพิร์ด
ไอ้เพิร์ด อยู่เช็ดดิอยู่เฉยๆดิ
โคตรสนเลย ไหนมาไหนมาไหนมาที่ไหนพี่ดูพูดเลยอันนี้ไลฟ์พี่อ่ะ
หนูเปิดอ่านคอมเมนต์หนูอ่านคอมเมนต์ใน
สวัสดีครับทุกคน ผมเบิร์ดธนพลครับ
อุ้ยแต่
ผมชาวร็อกครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่ผมไม่เคยทำแบบนั้น
ผมโคตรเฟี้ยวเลยครับ
ไลฟ์
กินเข้าไปไม่ต้องพูด
หนูน้ำให้พี่อะไร
ได้ได้อยู่น้ำเหรอครับ
ถ้าพี่มากอด
อยู่น้ำเหรอ อยู่น้ำเหรอ
พี่มากอดใช่เพลงนี้มันร้องอย่างนี้ไหม
อยู่น้ำเหรอพี่
จะบอกว่าเอาดิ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 
เร็วเร็ว
ไอ้
เร็วขอดู
เขาเซ็นกันเสร็จแล้วดูพูดยังไม่หยุดเลย
ผมคงอยู่ไม่ไหว
กินเข้าไปไม่ต้องร้อง
ถ้ามีพี่มาคอย
อ๋อ น้องเซน
เฮ้ย กูอิ่มแล้ว
ไม่อยู่น้ำเหรอ
ก็ได้ไหม ถ้าไม่คุยผมคงนอนหลับอาการไม่ค่อยดีก็อยากจะคิดถึงพี่ทุกที
ไม่ต้องอินเวนต์
If you wanna meet
การจ้าไม่รับจ้าดูอย่างเดียวจ้า
อยากให้เราลองทดลองลองทดลองลอง
มึงร้องเพลงใหม่กูไม่ได้ดิกูยังร้องเพลงใหม่มึงได้เลยคิดดูดิ
ลองได้ ผมก็ร้องได้แต่มันจะไม่ร้องได้
เฮ้ยลองได้
อยากให้ ลองรัก ร้อง
จะบอกว่าเอาดิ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 
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เปิดมองก่อน
แต่มันร้องอย่างนี้
พี่ต้าหยิบกองนี้มาหน่อย
แม่ใครเอาน้ำมาแม่
พี่เธอพี่ต้าหยิบกองนี้
ไม่เดือด
มาวางก่อน
จะบอกว่าเอาดิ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 
เอาไปเร็วเร็ว
จะบอกว่าเอาดิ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 
ไปไหนตามเขา เข้าก่อนเลยไม่ใช่
แล้วคืออะไร TikTok เธอแต่เธอไม่อยู่ในกล้องเลยนะ เดี๋ยวถ้ากระดาษเปียกนะฟาด เรียงสามเลยนะ
จะบอกว่าเอาดิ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 เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคไม่เอาละกูว่ากูพอ
ปกติเขาไลฟ์แล้วเขาพูดอะไรอยู่
ก็พูดไปเรื่อยแล้วก็อ่านคอมเมนต์เนี้ย แต่คอมเมนต์เราอ่านไม่ได้เพราะตัวเล็กมาก
เดี๋ยวพี่ดูอ่าน
เขาบอกว่าใคร unbox ครับ
อะไรอ่านบอก
ใคร inbox ครับ
โห
มันแต่ก่อนมันตัวใหญ่ นี่อ่านตัวใหญ่
เออ
เออ
หนูหายใจไม่ออกเลยครับพี่
ชินเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า
ฟังไม่รู้เรื่อง
Yeah, I'm Philippine now ฮะ
แล้ว tomorrow อ่ะ
Tomorrow ฟิลิปปินส์เหรอ ไปตั้มเลย
น้องพี่จูคือ
น้องพี่จู
เออพี่มาร์คไปไหนไลฟ์เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอาบน้ำอยู่ไปเรียกเขามาสิเดี๋ยวเขาจะมาชุดนอนนะ
จบเลยจบเลย เออเดี๋ยวไปเรียกมาเลย
ชุดนอนเขาน่ารักนะ
ชุดนอนเขาก็นะแล้วก็ดีบหัว
น่าตามพี่มาร์คดิ อ่ะ ตามพี่มาร์คมาดิ อยู่ไหนอะอยู่
อยู่ข้างๆแม่มั้งหรืออยู่ตรงฝั่งตรงข้ามวะ
เพิ่งมาครับทุกคน
ห้องน้ำก่อน
เพิร์ดไม่อยู่นะครับ
รักแซนต้าที่สุดในโลกแต่แซนต้าอยู่ไหนคะ
ตามานี่เรา มาหาพี่ชายสุดที่รักก่อน
ฮะ พี่หนึ่งเหรอพี่
ไม่
พี่หนึ่งเหรอ
หนักตาหนักเดี๋ยวนี้หนักเฮ้ย โอ้
ตาหมอ
ไม่
ไม่พี่เพิร์ด
ไม่กินหม้อไก่
เพิร์ด
โอ้โห คน
ไอ้ดู
ดูมันทำ
ทุกคนเพิร์ด
ดูไอ้เพิร์ดมันทำดิ
แกล้งจูอ่ะ
ดูมันทำดิดูไอ้เพิร์ดมันทำดิ
เห็นไหม ทุกคนหล่อเลยอ่ะ
พี่จงเอาช็อกโกแลตไหมพี่
เพิร์ด
ทำไม
เฮ้ย
ไม่ชอบ ไม่ใช่ผม
เพิร์ดเอาดิเพิร์ดดิมึงหนักอะพวกมึงหนัก
ไม่ใช่ ไม่หนักเลย
เพิร์ดเดี๋ยวนี้มึงหนัก
ไม่จริง ไอ้พี่ทำ
เพิร์ดพูดจริงจากใจกูว่ามึงหนักเดี๋ยวนี้
แหมวันนี้ถึงคนแรกใช่ไหมพี่เลย
ใช่
ถึงคนแรกเพราะมึงโดน
โอ้คนแรก
แต่ทำไมแต่บ่นมาเป็น2
หลอก
ชั่วโมงนะการถึงคนแรกของเขาอะเราเป็นสิ่งที่ดีเราเป็นสิ่งที่ด
ไม่แม่ผม แม่ผม
ี
ขอให้มีวันดีๆเขาบอกอย่างนี้
ขอให้มีวันดี
ถ้าอยู่กับมันสองคนไม่มีวันเป็นวันที่ดี
เนี่ยผมว่าแขนเสื่อมครับผมจริง
เฮ้ยมีคนมา
ใคร
ไปรับดิ
Who are you
หัวอยู่หัวเอา
อ๋อหรือบุ๊ก เกิดเข้ามาเข้ามา
มึงยังรักกูอยู่ปะวะ
ใครล็อกอ่ะใครล็อกอ่ะ
รักสิไม่รักเลยโอ้โหจะมาทำแบบนี้เหรอพี่ชัย
เขาล็อกเหรอ
ไม่เราเล่นกล้ามมาไงประเด็นเท่แล้วเขานัดกี่โมงวันเนี้ย เห็นไหมล่ะ
แม่ครับอัน
อ๋อ
ผมมา
นี้ยังครับ
น้ำ
ถึงแบบถึง 11:59อ่ะ
อ๋อเด็กเด็กเอาน้ำไปด้วยนะ
แม่ครับอันนี้ยังเป็น
นี่ก็ไม่ดูเลยนี่ก็ไม่ดูอะไรเลย
แม่เพิร์ด เฮ้ยเอ้ย
เราก็พูดภาษาไทยกับเขาว่าเข้ามาเลย
เฮ้ยโคตรเท่อะพี่ โคตรเก่า
โอ้โหหนัก
เสื้อเขา
ก็มีหมาด้วยขอบคุณครับ
อันนี้ก็ไลฟ์ TikTok เก่งนะมีขอบคุณครับด้วย
มึงไม่เอาอะไรเลยอ่ะคือมึงไม่เอาอะไรเลยมึงเอากูมานั่งใช่ไหมมึงไลฟ์แล้วมึงก็เรียก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนมา ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาพี่เราดังไง
แบ่งเงินให้ด้วยนะเนี่ยอยู่ในจอเยอะ
เราพี่เรามันดัง
มึงแบ่งกันให้กูด้วยนะ
อันไหนไม่บายไหน สวัสดีครับผมจูเนียร์ ผมมาร์คจูเนียร์
จูเนียร์มา
เดี๋ยว
โดนตัดละค่าตัวโดนตัดไปแล้วเนี่ย พูดผิด
พี่มาร์คไหนได้ตามฮะได้ตาม
อาบน้ำฮีบอกว่าอาบน้ำ
แม่สีมันไม่เท่ากันเลยนะ
น่าจะอาบน้ำอยู่มั้งโหจบเลย
หนักเลย
115
เอาไอ้พี่บุ๊กเลย พี่โทรศัพท์
หมดนี้คือหมดเลยครับ
ครับผม
ใครวาดโปสเตอร์กูเป็นฟันดำ
ไม่มีมันไปโดนหมึกไอ้ข้างล่าง
หยุดดิ
จริงๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไร
อ่ะ
ตอน
บีคำ
เครื่องอ่ะ
แล้วปกติพูดเลยอะไร
ไม่ได้พูดเลย
แป๊บนึงให้
ลาต้าเขาเรียกลาต้า
โดนเรียก
คนต่อไปบุ๊กกี้นะบุ๊กกี้บอกกำลังมา
เธอคงอยู่ไม่ไหว
ชอบ
เธอมีพี่มาคอยกูชอบเพลงนี้เอาความจริงอ่ะ
ชอบไหม
เออ
ไม่จะร้องไม่บอกชอบหนู
เอ้าก็กูไม่กูจะร้องแบบมึงไม่ได้
ไม่เอาไปร้อง
จะบอกว่าชอบก็บอก
เฮ้ยพี่บุ๊กมา นี่
มันไลฟ์อยู่มันไลฟ์อยู่
ช่วยพี่ดึงด้วยถ้างั้นอ่ะอยู่นั่นน่ะ
แม่อยู่เลย
เดี๋ยวแม่อันนี้ให้มันเดี๋ยวแม่เอานี่พี่บุ๊กไปเซ็นที่นอน
แล้วบ้างอ่ะ
จะบอกว่าเอาดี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 
เหลือบุ๊กกับฟอสครับ
เดี๋ยวพี่กับ
เหลือพี่กับพี่ฟอสครับ
เฮ้ยนี่อร่อยพี่
มากันไวจัง
ฟอสพี่มาร์คคนแรกเลยว่าพี่มาร์ค
เอาไม่ค่อยชอบ
อะไรอ่ะเขาพูด
ไม่เอา
พี่มาร์คพี่
อ่ะพี่
เออนี่
อันนี้คือไลฟ์ TikTok
อะไรที่ตอบ
เฮ้ยนี่อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อย
ใช่ มา
เรามาทำอะไรฮะ
หา
พี่บุ๊ก
ครับ
พี่จะเซ็นก่อนนะเดี๋ยวจะรอพี่จูเสร็จ
เอาจูๆไปเลย
จะบอกว่าเอาดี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 มันร้องไงไหนร้องให้ฟังหน่อย
35
แฟนๆอยากได้ยิน
เอ้าเดี๋ยวพี่บอกฟัง
เอาดิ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 
เธอบอกอะไรนะ
จะบอกเอาดิเอาดิเอาดิมาดิเย้
ทำไมไม่เห็นหน้าตัวเองเลยอ่ะเอาแชทลงเหรอ
เพราะว่ามองไม่เห็นแชทไง
กดไงกด
อะไรกันนะ
คิดดูดิโอ้โห
ทำไงอะ
พี่เล่นเก่ง
ทำไงอ่ะ วันนั้นไลฟ์ไงไลฟ์กินส้มตำไปด้วยแทะปากเป็ดไปด้วย
ภาพผม
เราคนก็แคปไปลงจบเลยชีวิต
หล่อตายอะไร
ใครไลฟ์อันนี้เพิร์ดไลฟ์เหรอ
ใช่
ตายแล้วก็สั่งเนื้อย่างมาเนื้อเหนียวมากก็เลยบอกว่าเนื้อเหนียว
กูว่ากูฟังครั้งแรกกูงงๆกูไม่ค่อย get แต่หลังๆกูเริ่ม get ละ
คือ
เธอคงอยู่ไม่ไหวเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตอนฟังแรกกูไม่ค่อย get
ทำไมตอนแรก
ใครซื้อมาดิใครเอามา
ผมไปขอ
ไปขอพี่อ้อมา
อ๋อเขาไม่เอามา
มันอยู่อะ
สุดไปกิน
น้องต้องเอาเก้าอี้ออกมาเพื่อนั่งวะ
สุด
น้องเอา
ตุย
ก่อนนะน้องเอาเก้าอี้ตรงนั้นออกมา
แม่เอานี้ไปให้มันนั่งเลย
อ่ะเราจะได้ช่วยพี่เขาด้วยช่วยพี่
เร็ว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 คนรออีกเยอะจู
คนรอเยอะมาเมื่อ5 นาทีแล้วกูจะเสร็จแล้ว
ใส่ช็อตทำไมอ๋อไม่ใช่
พี่บอย
นึกว่าไหลรักใส่ละ
เฮ้ยมึงหยุดดิ
พี่เพิร์ดนั่งแม่เดี๋ยวแม่อยู่นี่
ยังไม่เสร็จเลยนี่
เห็นไหมนี่ไงได้แล้วไง
มา
แม่จัดตำแหน่ง
สายตาไม่ค่อยดีเกิดกลับไปคิดถึงพี่จุ
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
อยู่
ไอ้ห้องไหน
ห้องแม่
ห้องแม่
เลิกได้แม่บอกเลิกเต็มที่ได้เลย
ครับ
เพิร์ดเป็นคนดีนะเพิร์ด
อยู่ดูหน้าแม่มึงด้วย
โหนี้ยับเลย
หนูมันยับอยู่แล้วเพราะว่า
เพราะมันแพ็คมา
ยับเลย
บอก I love you Santa
จะเสร็จแล้วลูกพี่บุ๊ก5 นาทีอยู่ไปเลยไม่ต้องกลับขี้เกียจนะ
เคยเห็น
เสร็จเร็ว
น่ารัก ด่าออกมาสิด่าออกมา นี่นะครับทุกคน
โดนแบน
นี่คือนิสัยของจูที่แท้จริงนะครับทุกคน
เดี๋ยวเขาโดนแบนแล้วช่องใคร
เอ้ยโดนแบนด้วยโดนแบนโดนแบนด้วย
ช่องใคร
ด่ามาด่ามาให้ทุกคนรู้
ใจ
ด่ามา
แล้วช่องใครช่องไอ้นี่
เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บ
ใจเย็นใจเย็นค่อยด่าค่อยด่าโอเคเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
โอ้ย อยู่เฉย
หยุด บุ๊กไม่งั้นบุ๊กไม่ได้นอนนะมันช้านะ
อยู่เฉยไม่งั้นกูจะพ่นคำหยาบออกมาเรื่อยๆมึงจะโดนแบน ไม่กลัวเลยไม่เอาอะไรเลย แก๊งเราไม่เอาอะไรเลย
เดี๋ยวมีคำเตือนมาละฮาเลย
ไปต่อ ให้ผมมาแล้วกันครับ
หนูจะเสร็จแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะ เพื่อนจะกลับแล้วไปบอกเพื่อนหน่อยเพื่อนไม่ยอมเพื่อนจะกลับห้องแล้ว
กูจะเสร็จแล้ว เฮ้ยไปคุมพี่มึงดิเอาพี่มึงกลับมาจะเสร็จแล้ว
นั่งรอนี่แหละ
โอ้ยลูก
เดี๋ยวบุ๊กชอบที่แคบแม่
ฮะ
ชอบที่แคบ
ไปดู
ข้าวบวช
อาบน้ำแล้วไม่ใช่เหรอ
ชอบที่แคบไหม
ดูพี่บุ๊ก
บุ๊กชอบที่แคบ
โอ้โหพอดีเลย
ดูพี่บุ๊กดูพี่บุ๊ก
พี่บุ๊กรู้สึกไงบ้างวันนี้มา Perfect 10 Liner
ปวดหัว
เรามานอนคุยกันทำไม
โอ้โหปวดหัวมาก ชอบที่แคบครับ รู้สึกว่ามันปลอดภัย
เออแล้ว
ไม่แค่หนีจากเพิร์ธก็คือปลอดภัยแล้วครับ
มันโอ้โหพูดแบบนี้มันแย่มากเลย
ไอ้เพิร์ดหนักนะช่วงนี้
หรือไม่จริง
ไม่จริงไหม
พูดจริง
เพิร์ธหนักแล้วอะ
ตอนนี้สบายใจไหมไม่
สบายใจมากไปอยู่กับจูจูแล้วไป เพิร์ธไปเร็วพาต้าไปด้วยเร็วไปอยู่นู้น
ไปลงไปนอนด้วยกัน
บุ๊กไม่เกิน5นาทีเลยไม่เกิน5นาทีเลย
ไม่ลง
เอามา ลุกไม่ได้ด้วยประเด็นลุกไงวะ
ไอ้เพิร์ธมึงลุกก่อนไอ้เพิร์ธมึงลุกก่อน
ไอ้ต้าไม่โคตรแสบเลย
ช่วยพี่หน่อย
ไอ้ต้า
ไอ้เพิร์ธมึงลุกก่อน
ไม่มันลุกไม่ได้พี่
ไอ้เพิร์ธลุกก่อนไอ้เพิร์ธลุกก่อน
มาช่วยโอ้โหต้าไม่ยิง
ช่วยตาลงมาด้วยไอ้ตา
ช่วย
สีมันไอ้เพิร์ธสีมันสีมันสีมัน
แม่งดื้อไม่ไอ้ต้าไม่ใช่พี่
ดื้อใช่ไหม
มึงอย่าจี้กูดิ
เดี๋ยวแก้วหล่นแตก
ไปลุกตาลุกตาลุก
ตาลุกก่อนลูก
ลุก
เอา ตาลุกก่อน
ลุกลุก
มันต้องลุกทีละคน
ระวังหัวเบิร์ดระวังหัว
กูจะ 30อยู่แล้วเพิร์ธ
ระวังหัว
กระเดียวกูไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่แล้วใครดันลงมาไอ้ต้าดันลงมา
2 นาทีครับ
โอ้
พี่บุ๊ก 2นาทีครับ2
โคตรแย่
นาทีครับนับเลยจับเลย เสร็จ
เกือบแล้วเกือบหัวแตกแล้ว
สนมาก
เร็วจู้
หนูแม่ตำนานหัวแตกที่ฟิลิปปินส์มาแล้วลูกไม่ต้องทำตาม
เดี๋ยวไปแล้วนะจ๊ะ
ไม่เคยหัวแตกที่สิบปีเลย
ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
จริงก็เนี่ยเป็นรอยเลย
สรุปเรามีน้ำเพิ่มไหมครับ
นั่นครับอยู่ข้างหน้า
เจอกันครับ
บายทุกคน
ซ้ายมือ
หน้าห้องหนูหยิบไปด้วยนะลูก
แม่ขอ
อยู่ข้างหน้าซ้ายมือมาให้
พรุ่งนี้เจอกัน
ไปครับ
แม้อันนั้นยังไม่เสร็จ
นะครับ
แว่นอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
ฟิลิปปินส์
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ไฮ กดยังไงต้า
โอ้โหแหม อ่ะ